สวัสดีครับพบผมนาย The Oking VZ อีกแล้ว วันนี้จะมากินเป๊ปซี่ปั่น เห็นให้เต็มตาครับ มากินกันเลย อร่อย อร่อยมากครับ อันนี้ครับจะเป็นอย่างนี้อุ้ย มือผมโคตรชอบสั่นเลย กินต่อครับ โอ้ยหมดจนได้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผม เนี่ยนะครับ ขอกินหน่อยอ่ะเฮ้ยเราเล่นหมดแล้วครับบ๊ายบาย